บทที่ 1023 ผู้หญิงจากเผ่าจินเซียนกัดฟันและไม่พูดอะไร การจะพูดคุยเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย เนื่องจากเธอคือบรรพบุรุษของตระกูล เธอจึงใช้ชื่อเพื่อวางแผนอย่างลับๆ หากเธอทำสำเร็จก็คงจะดี แต่ตอนนี้เธอกลับล้มเหลว และสำหรับเธอการคำนวณนี้เป็นเพียงการเคลื่อนไหวแบบไร้จุดหมายเท่านั้น เธอไม่สนใจว่ามันจะสำเร็จหรือไม่ แต่สิ่งที่เธอไม่ได้คาดหวังก็คือมันจะไม่เพียงแค่ล้มเหลวเท่านั้น แต่ยังก่อให้เกิดปฏิกิริยาตอบโต้ด้วย โดยเฉพาะในช่วงเวลาดังกล่าว เธอรู้สึกราวกับว่ามีบางสิ่งบางอย่างกำลังเฝ้ามองเธออยู่ จากนั้นด้วยสีหน้าเคร่งขรึมเขาได้เดินเข้าไปในรอยแยกและหายไปอย่างรวดเร็ว ก่อนที่พวกเขาจะจากไปบรรพบุรุษชราหมี่หลิงที่อยู่ไกลออกไปก็ถอยกลับไป2-3 ก้าวและมองดูสิ่งนี้ทั้งหมดด้วยความขมขื่นในขณะที่ผู้นำเมืองหลวงยืนอยู่กลางอากาศมองไปที่สวีชิงและถอนหายใจ ครั้งนี้เจ้าเสี่ยงมากเกินไปแล้ว กากะ ชิงฉินล็อกหัวทั้งสามของเขาไว้ที่ผู้นำเมืองของมณฑลดูเหมือนจะไม่พอใจที่เขาดูน้องของพี่ใหญ่ของเขาแบบนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเพราะว่าน้องชายคนเล็กคนนี้ให้เขากินอิ่มและตัวเขาเองก็กินทุกอย่างเหมือนกับตัวเขาและพี่ใหญ่ของเขา เมื่อเห็นเช่นนี้ผู้นำเมืองของมณฑลก็ยิ้มอย่างขมขื่นและโค้งคำนับให้ชิงฉิน จากนั้นชิงฉินก็ถอนสายตาออก ขอบคุณท่านผู้นำเมืองประจำมณฑลที่มาฉันขอโทษที่ทำให้ท่านเดือดร้อนสวีชิงรู้สึกขอโทษอยู่ภายในใจเขารู้ว่าคราวนี้เขาบ้าไปแล้วเขาจึงกำหมัดและโค้งคำนับ ความร่วมมือของผู้นำเมืองประจำมณฑลเมื่อสักครู่ก็ทำให้สวีชิงรู้สึกใกล้ชิดกับเขามากขึ้นเล็กน้อย ไม่เป็นไรหรอกเป็นหน้าที่ของเขตเฟิงไห่เท่านั้นแต่คราวหน้า เจ้าสามารถบอกฉันล่วงหน้าได้นะสีหน้าของผู้นำเมืองประจำมณฑลดูอิดโรยมากกว่าเมื่อไม่กี่วันก่อน ปรมาจารย์วังขอให้เราให้ความร่วมมือกันในการจัดการเรื่องนี้แสดงว่าท่านไว้วางใจในตัวข้าพเจ้าและตัวเจ้างั้นกลับไปที่เมืองหลวงของมณฑลด้วยกันเถอะ ผู้นำเมืองของมณฑลกล่าวพร้อมโบกมือให้สวีชิง สวีชิงพยักหน้าชิงฉินกระพือปีกและลอยขึ้นไปในอากาศมองลงมาด้วยความไม่เต็มใจที่เผ่าหมี่หลิงที่กำลังพังทลายอยู่เบื้องล่าง ขณะนี้สมาชิกเผ่าหมี่หลิงเสียชีวิตไปแล้วเกือบ40%นี่ถือเป็นการโจมตีครั้งใหญ่ต่อเผ่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้นำเผ่าทั้งสองซึ่งถูกชิงฉินกลืนกินไปแล้ว สวีชิงยังเหลือบมองพวกเขาโดยไม่พูดอะไรสักคำท่ามกลางความเงียบและความขมขื่นของเผ่านี้เขาได้ออกไปกับชิงฉินผู้ลังเลใจที่จะจากไป ขณะเดินทางกลับไปยังเมืองเฟิงไห่ สวีชิงได้ส่งข้อความไปยังหน่วยงานชูหลิง เพื่อขอให้แจ้งทุกเผ่าอีกครั้งให้เริ่มทำการค้าขายวัสดุทันที และพร้อมกันนั้นก็จัดการให้ผู้คนมาที่เผ่าหมี่หลิงเพื่อรับวัสดุ เพียงเท่านี้3 วันหลังจากกลับมาที่วังดาบในเมืองหลวงของมณฑลก็ผ่านไป ในช่วง3 วันที่ผ่านมา ชนเผ่าต่างๆในเขตเฟิงไห่ทุกเผ่าไม่ว่าจะมีขนาดใหญ่หรือเล็ก ต่างก็ตกตะลึงอย่างมาก พวกเขาได้ยินเกี่ยวกับชนเผ่าหมีหลิง และยังรู้เกี่ยวกับการประนีประนอมของชนเผ่าจินเซียนด้วย ในขณะที่เหตุการณ์นี้ทำให้เกิดความปั่นป่วนในเผ่าพันธุ์ต่างๆเป็นอย่างมาก ชื่อของสวีชิงก็ถูกสืบสวนอย่างเป็นธรรมชาติ และทุกอย่างเกี่ยวกับอดีตของเขายังถูกเปิดเผยต่อหน้าผู้นำระดับสูงของเผ่าพันธุ์ต่างๆอีกด้วย ไม่ทราบที่มาที่ไปของเขาแน่ชัด เรารู้เพียงว่าเขาบูชาเจ็ดเนตรโลหิตแห่งหนานหวงโจว จากนั้นทำงานในกองจับกุมอาชญากร เมื่อเขารับตำแหน่งเขาก็ฆ่าอาชญากรไปนับไม่ถ้วนด้วยวิธีการที่โหดร้ายและเก่งในการใช้ยาพิษ เมื่อเจ็ดเนตรโลหิตกำลังต่อสู้กับเผ่าปีศาจทะเล เขากับศิษย์พี่ใหญ่ของเขาแอบเข้าไปในเผ่าปีศาจทะเลอย่างกล้าหาญ พร้อมกับการฝึกฝนระดับสร้างรากฐาน และขโมยจมูกของรูปปั้น นอกจากนี้ในฐานะศิษย์ของนิกายที่ห่างไกล เขาได้ฆ่าอดีตอัจฉริยะแห่งพันธมิตร 8 นิกาย ซูเฉิง อวิน และครอบงำผู้ฝึกฝนรุ่นเดียวกันของ 8 นิกายทั้งหมด จนกลายเป็นอัจฉริยะคนใหม่ของพันธมิตร 8 นิกาย เขาเข้าร่วมการทดสอบของผู้ถือดาบแห่งหญิงหวงโจว ปราบปรามอัจฉริยะแห่งไทซีเซียนเหมือนของรัฐเดียวกัน และกลุ่มคนที่โดดเด่น และได้อันดับหนึ่งด้วยทัศนคติที่ไม่มีใครเทียบได้ เขายังได้สร้างสถิติใหม่ของการตอบคำถามในใจของจักรพรรดิมนุษย์อีกด้วย หลังจากเข้าสู่เมืองหลวงของมณฑลแล้ว เขาได้รับการแต่งตั้งเป็นเลขากับเจ้าวังแห่งวังผู้ถือดาบเพียงคนแรกและคนเดียว และทำหน้าที่เป็นผู้คุมในเขตซีของกรมราชทัณฑ์อาญาด้วยระดับการฝึกฝนแกนทองคำของเขา ในช่วงเริ่มต้นของสงครามบุคคลผู้นี้ได้ร่วมมือกับเหล่านักดาบเพื่อจัดการกิจการอย่างเป็นทางการและก่อตั้งแผนกเอกสาร ชื่อเสียงของเขาพุ่งสูงขึ้นและหลายคนมองว่าเขาเป็นผู้มีสิทธิ์เป็นปรมาจารย์แห่งวังดาบคนต่อไป บนภูเขาเฉาเซี่ยคนผู้นี้เปรียบเสมือนเทพเจ้าที่ถูกส่งมาจากสวรรค์ช่วยภูเขาเฉาเซี่ยจากวิกฤตการณ์สังหารผู้ฝึกฝนวิญญาณแรกเริ่มขั้นต้น2 คนและบังคับให้ผู้ฝึกฝนวิญญาณแรกเริ่มชั้นกลางและชั้นปลายเลือกที่จะล่าถอยในการต่อสู้ครั้งนั้นเขาได้วางยาพิษผู้ฝึกฝนอิสระหลายร้อยคนด้วยวิธีการที่โหดร้ายอย่างยิ่งใครก็ตามที่ถูกวางยาพิษ จะละลายกลายเป็นน้ำดำร่างกายและจิตวิญญาณของพวกเขาจะถูกทำลาย คนผู้นี้เก่งเรื่องการกลืนวังสวรรค์ของคนอื่น จินตนาการได้ว่าเมื่อเขาได้รับการบุกทะลวงเป็นวิญญาณแรกเริ่ม เขาจะต้องกินวิญญาณแรกเริ่มอย่างแน่นอน เพราะเขาเป็นปีศาจตัวจริง ด้วยวิธีนี้จึงเป็นธรรมดาที่คนผู้นี้จะร่วมมือกับชิงฉินเพื่อกลืนกินตระกูลหมี่หลิงและคุกคามบรรพบุรุษทั้งสามของเผ่าจินเซียน ประสบการณ์ในอดีตของคนผู้นี้ช่างบ้าคลั่งเสมอ ข้อมูลทุกประเภทแพร่กระจายไปทั่วเขตเฟิงไห่และชื่อของสวีชิงเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางในเขตเฟิงไห่ หลังจากเรียนรู้สิ่งนี้แล้วหนิงเหยียนก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกอารมณ์อ่อนไหว พวกเจ้ายังไม่รู้ยังมีเรื่องบ้าๆที่คนคนนี้ได้ทำไปได้แก่การปลอมตัวเป็นบุตรแห่งเทพของเผ่าท้องฟ้าทมิฬทำลายต้นไม้10ลำไส้เซียนกลายเป็นบิดาแห่งเต๋าสวรรค์และเขาเกือบ ไปถึงระดับสูงสุดของเผ่าเซิงหลาน ในทางกลับกันชิงชิวรู้สึกมึนงงเล็กน้อยหลังจากได้ยินข่าวลือเหล่านี้จู่ๆเธอก็ตระหนักถึงปัญหาหนึ่งสวีชิงมาจากทวีปหนานหวง เมื่อนึกถึงวิธีที่อีกฝ่ายมองเธอระหว่างการเดินทางไปยัง10ต้นไม้ลำไส้เซียน การคาดเดาที่ทำให้เธอรู้สึกไม่น่าเชื่อเล็กน้อยก็ผุดขึ้นในใจเธอ แต่เธอก็พยายามไม่คิดอีกครั้ง เป็นไปไม่ได้คนคนนี้ช่างน่าเกลียดเหลือเกินเป็นไปไม่ได้ที่จะเป็นเขาคนนั้นอย่างแน่นอน ชิงชิวสูดหายใจเข้าลึกๆและระงับความคิดนั้นไว้ในใจเธออยู่ในแผนกซูหลิงและถูกสวีชิงที่นั่งอยู่ตรงหน้าเธอมองด้วยความสับสน เกิดอะไรขึ้นทำไมคุณไม่รายงานเรื่องการจัดหาวัสดุให้กับกลุ่มเผ่าพันธุ์ต่างๆต่อไปล่ะ ชิงชิวพูดไอ้หยาเธอเหมือนสาวใช้ตอนที่เธออยู่ที่10ต้นไม้ลำไส้เซียนและยังคงรายงานอย่างเชื่อฟังตามสัญชาตญาณแต่หลังจากพูดอย่างนั้นเธอกลับมีปฏิกิริยาโต้ตอบขึ้นมาอย่างกระทันหันขมวดคิ้วอยู่ในใจและใบหน้าใต้หน้ากากก็แสดงท่าทีเย็นชาและเย่อหยิ่งอีกครั้ง บทที่ 1024 เมื่อข่าวการปราบปรามเผ่าหมี่หลิงของสวีชิงแพร่กระจายออกไปไม่เพียงแต่ชื่อเสียงของเขาจะเพิ่มขึ้นแต่การจัดหาวัสดุจากเผ่าต่างๆก็ราบรื่นกว่าเมื่อก่อนมากและไม่มีเผ่าใดเรียกร้องราคาสูงในขณะนี้ ท้ายที่สุดแล้วเผ่าพันธุ์มนุษย์ก็ไม่ได้ล่มสลาย และสวีชิงมีอำนาจที่จะทำลายเผ่าใดๆได้ ด้วยวิธีนี้การรวบรวมวัสดุอย่างราบรื่นก็เป็นเรื่องปกติเช่นกัน เผ่าชูหมิงจัดหายารักษาจิตวิญญาณแห่งท้องทะเล 180,000 เม็ดและเครื่องมือสงคราม 3 ชิ้น เผ่าทิงเอ๋อขายเลือด 130,000 หยดจากสมาชิกเผ่าเลือดนี้มีคุณสมบัติทางยาและสามารถบรรเทาอาการบาดเจ็บสาหัสได้ในช่วงเวลาสั้นๆ นอกจากนี้ยังจัดหาเครื่องมือสงครามอีกด้วย เผ่ากุ้ยฟางให้ยาฟรีแต่เต็มใจที่จะส่งทหารผีที่มีพลังไปยังสนามรบมากกว่าข้อกำหนดคือพวกเขาต้องเป็นวิญญาณของเผ่าเซิงหลานในสนามรบและพวกเขาสามารถรับมันได้ตามใจชอบ และเผ่าหมี่หลิง เผ่านี้ ริเริ่มที่จะส่งยาคุณภาพสูง1 ล้านเม็ดออกไปโดยไม่ขอแม้แต่แดงเดียว หัวใจของชิงชิวสับสนวุ่นวายขณะที่เธอรายงานข้อมูลที่เธอได้สรุปไว้ในช่วง 3 วันที่ผ่านมาให้สวีชิงฟัง เธอสัมผัสได้ถึงความเกรงกลัวของเผ่าต่างๆในเขตเฟิงไห่เกี่ยวกับสิ่งที่สวีชิงเคยทำมาก่อน ในฐานะผู้ใช้ดาบชิงชิวมีความชัดเจนมากเกี่ยวกับปรัชญาของวังดาบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงสงครามเธอได้รับมอบหมายจากสวีชิงให้มาที่กองซูหลิง ซึ่งทำให้เธอมีมุมมองโดยรวมที่กว้างขึ้นและมอบประสบการณ์อันหายากให้กับเธอ ทั้งหมดนี้ทำให้เธอเข้าใจว่าสิ่งที่สวีชิงทำในครั้งนี้คือสิ่งที่ปรมาจารย์วังต้องการทำ เพียงแค่เวลาและความยากลำบากต่างกัน ตัวอย่างเช่น เมื่อไม่มีสงครามมาก่อน ทุกฝ่ายต่างก็ถูกยับยั้งเมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้น มันจะทำให้เกิดปฏิกิริยาตอบโต้อย่างแน่นอน และเผ่าเซิงหลานก็เฝ้าดูอย่างโลภมาก ดังนั้นจึงทำไม่ได้ สำหรับขั้นตอนการระดมพลสงครามก็เหมือนกัน เมื่อเคลื่อนไหวทั้งตัว สถานการณ์จะซับซ้อนและปัจจัยหลายอย่างผสมกัน และตรวจสอบ มันเหมือนฟันที่แหลมคม และเหมือนหล่มเมื่อรีบเข้าไปจะส่งผลกระทบต่อสถานการณ์สงคราม และเกิดหายนะ ในสถานการณ์ปัจจุบันเมื่อแนวหน้าแน่นหนา และนักรบที่แข็งแกร่งของเผ่าส่วนใหญ่ผูกติดกับสนามรบเท่านั้น เราถึงสามารถตัดสัมพันธ์ทั้งหมด และดำเนินการแบบสายฟ้าแลบได้ แน่นอนว่าหลักการคือคุณต้องมีคุณสมบัติของการฝึกฝนที่ดี เพื่อบดขยี้ทุกสิ่ง และเจรจากับชนเผ่าที่แข็งแกร่งอย่างเท่าเทียมกัน เกมแห่งการยืนบนไหล่ของยักษ์นี้อาจดูง่าย แต่ต้องใช้ความสามารถมากจากผู้ดำเนินการ ไม่เพียงแต่บุคคลนั้นจะต้องมีความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้า แต่ยังต้องเด็ดขาดและกล้าหาญด้วย และจะต้องบ้าบิ่นมาก พอแต่ต้องไม่สูญเสียเหตุผลและความสงบของตนเอง คือจะต้องก้าวไปข้างหน้าอย่างชาญฉลาด และในขณะที่โจมตีแทนที่จะดันทุรัง จะต้องใช้ศิลปะการถอยเพื่อตั้งหลัก เพื่อก้าวไปข้างหน้าได้ไกลกว่าเดิม ชิงชิวเหลือบมองสวีชิงอย่างรวดเร็ว แม้ว่าในใจเธอจะเกลียดเขาแต่อันที่จริงแล้วเธอยังคงรู้สึกชื่นชมเขาเช่นกัน ความรู้สึกของสัดส่วนไม่ใช่สิ่งที่คนธรรมดาจะทำได้ ถ้าเป็นฉัน ฉันจะมุ่งมั่นโหดเหี้ยมและบ้าแต่ฉันจะไม่เก่งเท่าเขาในแง่ของการเข้าใจระดับ การตัดสินอย่างใจเย็น และเจรจาอย่างมีเหตุผล สวีชิงไม่รู้ว่าชิงชิวกำลังคิดอะไรอยู่ในขณะนี้ เขาคิดอย่างครุ่นคิด และตอบสนองอย่างช้าช้าหลังจากคิดในใจ ยาเม็ดที่เผ่าหมี่หลิงให้มาไม่เพียงพอ ฉันเคยเห็นในเผ่าของพวกเขาให้พวกเขาแจกเพิ่ม แต่ไม่ต้องบีบมากเกินไปตอนนี้ไม่ใช่เวลาดังนั้น เราจะซื้อส่วนที่เหลือ สำหรับคำขอของบ้านผีกุ้ยฟาง ฉันเห็นด้วยในหลักการ แต่ต้องบอกพวกเขาด้วยว่า พวกเขาต้องยืนยันกับปรมาจารย์วังดาบ ดังนั้นให้พวกเขาจัดการให้ผีที่ทรงพลังไปที่สนามรบก่อน และสื่อสารกับเจ้าวัง จากนั้นเสบียงทั้งหมดของเผ่าจะต้องส่งมอบให้กับเมืองหลวงของมณฑลภายใน 3 วัน และเราจะส่งพวกมันทั้งหมดไปที่สนามรบด้วยกัน สำหรับค่าใช้จ่ายให้พวกเขาไปหาผู้นำของมณฑลหลังจากส่งมอบเสบียงแล้ว ตามคำสั่งของสวีชิง ชิงชิวพยักหน้าเห็นด้วยทันทีที่นางกำลังจะออกไปเลขาหนิงเหยียนก็มาถึงอย่างรวดเร็ว
ขอรายงาน สวีชิงเงยหน้าขึ้นมองหนิงเหยียนโดยสัญชาตญาณหนิงเหยียนสั่นสะท้านเมื่อเห็นสายตาของสวีชิง ก็ยืนตัวตรงและพูดเสียงดังทันที
ทูตของเผ่าวิญญาณไม้มาที่นี่เพื่อเยี่ยมและขอพบรักษาการเจ้าวังดาบครับ เกือบจะพร้อมกันกับที่หนิงเหยียนพูดแผ่นหยกที่ส่งผ่านเสียงของสวีชิงก็สั่นไหว สวีชิงดึงจิตสำนึกของเขาออกมาและสแกนเสียงของชายชราจากถนนปันฉวนดังก้องอยู่ในใจของเขา สวีชิงฉันจะนำเผ่าวิญญาณไม้รุ่นที่สองไปต่อสู้เพื่อเผ่าพันธุ์มนุษย์ สวีชิงรู้สึกประทับใจและลุกขึ้นยืนทันทีและเดินออกไปเพื่อทักทายพวกเขาเป็นการส่วนตัว เผ่าวิญญาณไม้หรือเผ่ามู่หลิงเป็นพันธมิตรของเผ่าพันธุ์มนุษย์ เมื่อปรมาจารย์วังดาบคัดเลือกนักรบก่อนหน้านี้ พวกเขาก็ส่งทีมชาวเผ่าไปยังสนามรบทางเหนือพร้อมกับพันธมิตรที่จัดโดยเหยาโฮ่ ตอนนี้เผ่านี้ซึ่งไม่ใช่กลุ่มใหญ่โตมากนักได้ส่งกำลังเสริมชุดที่สองออกมาอีก ซึ่งนี่ถือว่าเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกในสงครามป้องกันของมณฑลเฟิงไห่
ไม่นานนอกห้องโถงหลักของวังดาบสวีชิงก็เห็นชายชราจากถนนปันฉวน ยืนอยู่ที่นั่นและนักรบเผ่ามู่หลิงหลายพันนายลอยอยู่กลางอากาศเบื้องหลังเขา
รูปร่างที่เหมือนต้นไม้ของพวกเขานั้นแข็งแกร่งมาก แผ่รัศมีอันพิเศษและพวกเขาเป็นยอดฝีมืออย่างเห็นได้ชัด ข้างๆชายชราถนนปันฉวนยังมีชายชราอีกคนหนึ่งยืนอยู่ ชายชราคนนี้ก็เป็นมนุษย์ต้นไม้เช่นกัน มีแววตาที่ฉลาดหลักแหลมบนใบหน้าของเขา และความผันผวนที่แปลกประหลาดที่เปล่งออกมาจากเขา ดวงตาของเขามีหลายพันแบบ และเขามีพลังยุทธระดับกุ้ยซูชั้นต้นพอดี สวีชิงนี่คือผู้อาวุโสคนสำคัญของเผ่ามู่หลิง ชายชราถนนปันฉวนมองสวีชิงและพูดอย่างรวดเร็ว ดวงตาของสวีชิงจ้องเขาเดินเข้าไปอย่างรวดเร็ว กำหมัดพร้อมโค้งคำนับ
รุ่นน้องสวีชิงยินดีต้อนรับผู้อาวุโสใหญ่มู่หลิง ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนของท่าน
สวีชู่หลิงอย่าสุภาพมากนักเลย เจ้าคือปรมาจารย์วิญญาณคนหนึ่งที่เผ่าของเรานับถือ และสถานะของเจ้าก็เท่าเทียมกับหัวหน้าเผ่าของเรา ยิ่งกว่านั้น เผ่าพันธุ์มนุษย์ได้ปกป้องเผ่าของเรามาหลายปีแล้ว และเผ่ามู่หลิงของเราย่อมต้องรู้สึกขอบคุณและตอบแทนบุญคุณเป็นธรรมดา สวีชู่หลิงเป็นคำเรียกที่ให้เกียรติหัวหน้าแผนกชู่หลิงหน่วยงานเอกสารประจำมณฑล ผู้อาวุโสใหญ่เผ่ามู่หลิงกล่าวอีกครั้ง ก่อนหน้านี้ฉันเองก็กำลังจะบุกทะลวงฝ่าด่านไป จึงอยู่อย่างสันโดษ และเจ้าแห่งวังดาบก็อนุญาตให้ฉันได้รับการยกเว้นจากการเรียกให้ไปร่วมรบ ตอนนี้ฉันฝ่าด่านได้แล้วฉันจะยังอยู่ที่นี่เหมือนเดิมได้อย่างไร
สวีชิงไม่รู้ว่าชื่อเรียกปรมาจารย์วิญญาณคืออะไร แต่เขาคิดว่ามันต้องเกี่ยวข้องกับหลิงเอ๋อ ดังนั้นเขาจึงโค้งคำนับอีกครั้งและสั่งให้เจ้าหน้าที่ต้อนรับและจัดเตรียมการให้เขาทันที พวกเขาตกลงที่จะอาสาเป็นหน่วยคุ้มกันเสบียงของแต่ละเผ่าไปยังเขตสงครามทางตะวันตกและส่งมอบให้กับเจ้าแห่งวังดาบภายใน3 วัน
โดยธรรมชาติแล้ว เผ่าวิญญาณไม้มีความอ่อนโยน และผู้อาวุโสผู้ยิ่งใหญ่ไม่เคยอาศัยการฝึกฝนของตัวเอง เพื่อดูถูกสวีชิงเลยในแง่หนึ่ง เป็นเพราะหลิงเอ๋อและในอีกแง่หนึ่ง เป็นเพราะสถานะปัจจุบันของสวีชิง ในวังดาบ ที่สำคัญกว่านั้นเขารู้ดีว่าชายหนุ่มตรงหน้าคนนี้ ตนสามารถสร้างมิตรภาพกับเขาได้เท่านั้น ห้ามเป็นศัตรูกับเขาโดยเด็ดขาด
ระหว่างทางมาที่นี่เขายังได้ยินเกี่ยวกับชนเผ่าหมี่หลิงและรู้เกี่ยวกับการเจรจาระหว่างสวีชิงกับผู้อาวุโสเผ่าจินเซียนดังนั้นเขาจึงเห็นอย่างชัดเจนว่าสวีชิงได้แก้ปัญหาด้านเสบียงที่นี่แล้ว ซึ่งจะเป็นประโยชน์อย่างมากต่อแนวหน้า